เรื่อง ห้ามคนฆ่ามารดามิให้อุปสมบท ก็โดยสมัยนั้นแล มานพผู้หนึ่งปลงชีวิตมารดาเสีย เขาอึดอัด ระอา รังเกียจบาปกรรมอันนั้น และได้มีความดำริว่า ด้วยวิธีอะไรหนอเราจึงจะทำการออกจากบาปกรรมอันนี้ได้ จึงหวนระลึกถึงนึกขึ้นได้ว่า พระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตรเหล่านี้ เป็นผู้ประพฤติธรรม ประพฤติสงบ ประพฤติพรหมจรรย์ กล่าวแต่คำสัตย์ มีศีล มีกัลยาณธรรม ถ้าเราจะพึงบวชในสำนักพระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตร ด้วยวิธีเช่นนี้ เราก็จะทำการออกจากบาปกรรมอันนี้ได้ ต่อมาเขาเข้าไปหาภิกขุทั้งหลายขอบรรพชา ภิกขุทั้งหลายได้แจ้งความนี้ต่อท่านอุบาลีว่า อาวุโสอุบาลี เมื่อครั้งก่อนแลนาคแปลงกายเป็นชายหนุ่มเข้ามาบวชในสำนักภิกขุ อาวุโสอุบาลี นิมนต์ท่านไต่สวนมานพคนนี้ ครั้นมานพนั้นถูกท่านอุบาลีไต่สวนอยู่ จึงแจ้งเรื่องนั้น ท่านอุบาลีได้แจ้งให้พวกภิกขุทราบแล้ว ภิกขุทั้งหลายจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย อนุปสัมบันคือคนฆ่ามารดาภิกขุไม่พึงให้อุปสมบท ที่อุปสมบทแล้วต้องให้สึกเสีย เรื่องห้ามคนฆ่าบิดามิให้อุปสมบท ก็โดยสมัยนั้นแล มานพผู้หนึ่งปลงชีวิตบิดาเสีย เขาอึดอัด ระอา รังเกียจบาปกรรมอันนั้น และได้มีความดำริว่า ด้วยวิธีอะไรหนอ เราจึงจะทำการออกจากบาปกรรมอันนี้ได้ จึงหวนระลึกนึกขึ้นได้ว่า พระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตรเหล่านี้ เป็นผู้ประพฤติธรรม ประพฤติสงบ ประพฤติพรหมจรรย์ กล่าวแต่คำสัตย์ มีศีล มีกัลยาณธรรม ถ้าเราจะพึงบวชในสำนักพระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตร ด้วยวิธีเช่นนี้ เราก็จะทำการออกจากบาปกรรมอันนี้ได้ ต่อมาเขาเข้าไปหาภิกขุทั้งหลายแล้วขอบรรพชา ภิกขุทั้งหลายได้แจ้งความนี้ต่อท่านอุบาลีว่า อาวุโสอุบาลี เมื่อครั้งก่อนแล นาคแปลงกายเป็นชายหนุ่มเข้ามาบวชในสำนักภิกขุ อาวุโสอุบาลี นิมนต์ท่านไต่สวนมานพคนนี้ ครั้นมานพนั้นถูกท่านอุบาลีไต่สวนอยู่ จึงแจ้งเรื่องนั้น ท่านอุบาลีได้แจ้งให้พวกภิกขุทราบแล้ว ภิกขุทั้งหลายจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย อนุปสัมบันคือคนฆ่าบิดา ภิกขุไม่พึงให้อุปสมบท ที่อุปสมบทแล้วต้องให้สึกเสีย เรื่องห้ามอุปสมบทอุภโตพยัญชนกคนสองเพศ ก็โดยสมัยนั้นแล อุภโตพยัญชนกคนหนึ่ง ได้บวชในสำนักภิกขุ เธอเสพเมถุนธรรมในสตรีทั้งหลาย ด้วยปุริสนิมิตของตนบ้าง ให้บุรุษอื่นเสพเมถุนธรรมในอิตถีนิมิตของตนบ้าง ภิกขุทั้งหลายจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย อนุปสัมบันคืออุภโตพยัญชนก ภิกขุไม่พึงให้อุปสมบท ที่อุปสมบทแล้วต้องให้สึกเสีย แปลจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เล่มที่ 4 ข้อที่ 131 ถึง 132
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ